อะมาทบทวนเกี่ยวกับเอกลักษณ์ ครับของตรีโกณมิติที่ใช้ในมอต้น 4 ข้อนะครับนะอันแรกนะครับ tan เท่ากับ sin ส่วน cos sin ก็คือข้างฉาก cos ก็ชิดฉาก tan คือข้างชิด เนี่ยลองดูดิ tan คือข้างส่วนชิด อันนี้คือข้างส่วนด้วยฉาก หารด้วย cos คือชิดส่วนด้วยฉาก ครับก็กลายเป็น ข้างส่วนด้วยฉาก หารชิดส่วนด้วยฉาก ข้างส่วนด้วยฉากเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนฉากส่วนด้วยชิด ฉากตัดฉากเหลือข้างส่วนชิดเนี่ยครับข้างส่วนชิดก็คือ tan ดังนั้น tan คือไซน์ส่วน cos ครับ เอกลักษณ์ข้อแรกนะครับ เอกลักษณ์ข้อที่สองครับ ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับหนึ่ง เขาความหมายของมันเนี่ยหมายถึงอย่างนี้ครับหมายถึงเอาค่าไซน์ เอามายกกำลังสองแต่เขานิยมจะเขียนเป็นแบบนี้แค่นั้นเอง โอเคนะ เอาค่าไซน์ของมุมนั้นน่ะเอามายกกำลังสอง แต่เขาไม่ค่อยนิยมที่จะเขียนอย่างนี้เขานิยมที่จะเขียนกันอย่างนี้ ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับหนึ่งต้องจำไปได้นะครับ เอกลักษณ์ข้อที่สาม sec กำลังสอง sec เป็นส่วนกลับของ cos ส่วนกลับคราวที่แล้วพูดให้ฟังไปแล้วนะครับ ส่วนกลับของไซน์คือ cosec ส่วนกลับของ cos คือ sec ส่วนกลับของ tan คือ cot พูดให้ฟังไปแล้ว sec กำลังสองมีค่าเท่ากับ tan กำลังสองแล้วบวกด้วยหนึ่ง cosec กำลังสองมีค่าเท่ากับ cot กำลังสองแล้วบวกด้วยหนึ่ง เป็นเอกลักษณ์สี่ข้อที่ใช้ในมอต้น ต้องท่องครับต้องท่อง ไม่ท่องมันท่องไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ท่องมันก็จำไม่ได้อยู่แล้ว มอต้นใช้แค่นี้มอปลาย20กว่าข้ออะแต่มอปลายเราก็ท่องได้ เพราะตอนนั้นมันจะมีเรื่องของว่าเราอยากเข้าคณะดีๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ถ้าแบบคะแนนเลขเราต่ำแล้วก็ไม่ได้อยู่แล้ว มันจึงเป็นแรงบีบให้เราแบบเอ๋อเฮ้ยทำไมมปลายมันไม่ทำได้ เยอะแบบนี้ตั้งหลายเท่าแต่มต้นแรงบีบมันน้อยกว่า แค่สี่ข้อเองไปท่องนะ อะโอเค